คือเมื่อ ปี63ทั้งปีเลยครับปี63เนี่ยแต่อาการมันเริ่มมานานแล้วครับแต่ปี63นี่เห็นชัดเจนมากทั้งปีเลย ผมเนี่ยกลางคืน ตื่นนอนเนี่ย ผมเข้าห้องน้ำบ่อยมากบ่อยไม่ต่ำกว่า7ครั้งหรือ10ครั้งผมเคยนับนะครับแต่ครั้งแรกผมก็นึกว่าผม ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่ากินเบียร์หรือเปล่าทำไมผมถึงต้อง เข้าห้องน้ำบ่อย แต่มันไม่ใช่ครับผม วันไหนผมไม่ได้ดื่มเบียร์ผมก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่นั่นแหละผมก็ยังสงสัยตัวเองมากว่าผมเป็นอะไรถึง ผมเป็นเบาหวานหรือเปล่าอะไรก็แต่ผมก็ไม่ได้บอกภรรยานะว่า มันเป็นเพราะอะไรภรรยาก็ไม่ถามเพราะว่าเราก็ พูดง่ายๆก็ไม่ค่อยแทบจะไม่มีอะไรกันแล้วนะครับเพราะว่า มันหมดแล้วครับมันจำศีลแล้วครับผมค่อนข้างจำศีลแล้ว กลางคืนผมฉี่บ่อย ฉี่บ่อยแล้วฉี่ไม่สุด ฉี่ก็ ไม่หมดนะครับไม่หมดแต่ก็ยืนฉี่นี่นานมากไม่ต่ำกว่า3นาทีหรือ5นาที จนภรรยาว่าทำไมคุณเข้าห้องน้ำนานจัง คือ ฉี่กระปิดกระปอยครับแล้วก็นอนกำลังจะหลับอีกนิดนึงก็มาฉี่อีกแล้ว นอนกำลังจะหลับอีกมาฉี่อีกแล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นปีครับอาการที่คุณหมอพูดนะเอ๊ะทำไมมันเหมือนผมจังเลยมันคล้ายกับผมที่อาการที่ผมเป็นนะครับ ผมก็ใจจดใจจ่อฟังคุณหมอพูดมากวันนั้นคือผมตั้งใจฟังพอผมอยากคุณหมอเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆว่าอาการเป็นอย่างนี้คืออาการของอาการเริ่มแรกของการที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตอะไรเงี้ยผมก็ โอ้มันใช่แน่เลยมันเราแน่เลยที่เป็นอย่างนี้ พอคุณหมอบรรยายจบเสร็จปุ๊บ ผมจับโทรศัพท์มา สั่งคุณหมอทันทีเลยครับตอนเย็นผมได้รับของผมแกะกินเลยครับเนี่ยผมแกะตัวนี้ครับกินเลย VS นี่ครับแล้วก็ผมกินควบคู่กับ BS นะครับตัวนี้ คือผมแกะกิน2เม็ด VS อ่ะ Very Strong ใน2เม็ดแล้วก็ BS ใน2เม็ด แล้วตอน เช้า2แต่ตอนเช้าเนี่ยผมก็กินVery Strong อีก2เม็ดก็เช้า2เย็น2ครับ กินผ่านไปได้5วันครับ แต่5วันนี่ผมรู้สึกว่าอาการผมที่มันเริ่มตอบโจทย์ครับคือมัน เริ่มดีขึ้นเห็นชัดเจนนะผลมันเริ่มดีขึ้นครับ มันเปลี่ยนแปลงเลยครับเพราะว่า เวลานอนเนี่ยผมก็จะฉี่ประมาณ ไม่เกิน2ครั้งหลังจาก5วันนะครับ2ครั้ง3ครั้งทุกวันนี้ผมคืนหนึ่งผมฉี่แค่ครั้งเดียวครับฉี่ปกติไม่ปวดแล้วก็ในกระเพาะ ฉี่ผมเนี่ยโล่งพอฉี่สุดปุ๊บมันรู้สึกว่าโล่งมากไม่มีอาการที่หงุดหงิดไม่มีอาการที่อ่อนเพลียแต่